วัดภูหล่น นะครับ วันนี้จะไปวัดภูหล่น วัดที่ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ครับ หลวงปู่เสานะครับ หลวงปู่เสากันตสีโลนะครับ ปฏิบัติธรรมอยู่บนภูหล่นนะครับ วันนี้จะมากราบพระอาจารย์แล้วก็จะ หาโอกาสขึ้นไป ไหว้ ตรงที่ องค์ท่านปฏิบัติธรรมนะครับ
รอยเท้ารอยธรรมงดงามสง่า ผู้ตามรอยบาทพระศาสดาสัมพุทธเจ้า คือหลวงปู่มั่น อริยสงฆ์บ้านเรา ผู้เพียรฝึกจิตขัดเกลา หมายเข้าสู่แดนนิพพาน ป่าดิบดงดำทุดงทั่วทินเพื่อล้างใจให้สิ้นกิเลสตัณหาเมื่อพาพ้นทาง จึงมุ่งสอนจิต สอนธรรมพระกรรมฐาน ชื่อเสียงเลื่องลือสถานเป็นพระอาจารย์เลิศล้นคุณธรรม อุทิศชีวิตเพื่อกิจการพระศาสนา ตามแนวพระบาทถือธุดงค์ทรงศีลงดงาม ควรแก่การกราบไหว้บูชาทุกอย่าง เป็นหนึ่งในสยามเพชรเม็ดงามในพระศาสนา รอยเท้ารอยธรรมของหลวงปู่มั่น ควรที่ลูกหลานเดินตามอย่างรู้คุณค่า ทำดีละชั่วแทนธูปเทียนดอกไม้บูชา ให้สมคำว่าสีเมืองใหม่แดนธรรม อุทิศชีวิตเพื่อกิจการพระศาสนา ตามแนวพระบาทถือธุดงค์ทรงศีลงดงาม ควรแก่การกราบไหว้บูชาทุกอย่าง เป็นหนึ่งในสยามเพชรเม็ดงามในพระศาสนา รอยเท้ารอยธรรมของหลวงปู่มั่น ควรที่ลูกหลานเดินตามอย่างรู้คุณค่า ทำดีและชั่วแทนธูปเทียนดอกไม้บูชา ให้สมคำว่าสีเมืองใหม่แดนธรรม ให้สมคำว่าสีเมืองใหม่แดนธรรม